จะเป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเฮียบาสกับแม่บุ๊คครบ7 ปี เราเลยจะทำเค้ก7 ชั้นไปเซอร์ไพรส์เฮียบาสกับแม่บุ๊คโอ้เป็นหมื่นค่ะ
งานวันเกิด
โอ้
เดี๋ยวลืมใส่กลิ่นวานิลา คุณเหมือนเลย
นี่เขานอนกันแล้วนะฮะเฮียมาลูกมาเฮีย
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
หันไปดูดิ
อะไร สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะและเราก็อยู่กับมูหลานเอาทำไม มูหลานมาด้วยนะทุกคนคือวันนี้นะคะเราก็วุ่นวายกันมากทุกคนดูหันไปดูกำลังโต๊ะอยู่อะ แล้วเรานะคะก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเพราะวันนี้นะคะมีอีเวนต์ใหญ่กำเนิดขึ้นคือวันที่1 กรกฎาคมจะเป็นวันครบรอบ
มี sound effect ตลอดเลยล่ะ
มันมี sound effect ตามหลังเนาะ sound เงียบๆหน่อยลูกมันจะเป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเฮียบาสกับแม่บุ๊คครบ7 ปี7 ปีแล้วทุกคน
ชิปเป่งแล้วแล้วหนูซื้อเลข10มา
10 ปีคือเขาคบกันแต่ว่า7 ปีจะเป็นครบรอบแต่งงานเราเลยจะทำเค้ก7 ชั้นไปเซอร์ไพรส์เฮียบาสกับแม่บุ๊ค
ขอ เล่าได้ไหมว่าทำไมต้องเค้ก7 ชั้น
ได้
คือวันนั้นน่ะพวกเราไปถ่ายช่องเฮียบาสและเนี่ยในทีมงานทุกคนได้ยินหมดอยู่ดีแม่บุ๊คเพิ่งมาภาณุแต่วันครบรอบ7 ปีหรือ10 ปีผมจำไม่ได้ผมได้ยินว่าค่า 7 หรือ
7 ปี
10 ปีแหละเนี่ยภาณุทำเค้ก7 ชั้นมาเซอร์ไพรส์บุ๊กหน่อยสิ
ใช่แม่บุ๊คพูดเอง
มันก็เลยเหมือนแกพูดมาลอยๆเว้ยแล้วผมก็ไม่ตอบไม่อะไรทำเป็นอากาศลอยไปแต่ในใจเก็บฝังใจว่าเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์
ใช่
เพื่อเซอร์ไพรส์แม่บุ๊กนะฮะที่ทุกคนเห็นมันคือมู่หลานกำลังเห่านะทุกคน
ถูก ทำไมเขาไม่หยุดเลย
เราจะทำเค้กครับตอนนี้ทีมงานกำลังแกะโต๊ะเพราะว่าเค้ก7 ชั้นของเรา
ต้องมีฐาน
เราไม่สั่งซื้อ
เพราะเราทำเอง
มันแพง
เอ้า
<laughs> เราเล่นมันไม่ทันให้ถุงแป้งโทรไปสั่งเค้ก7 ชั้นอ่ะจริงๆอ่ะเค้ก7 ชั้นมันต้องสั่งเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเพราะมันสำหรับเชฟงานแต่งซึ่งแม่บุ๊กอะเพิ่งพูดประมาณ2
ใช่สั่งล่วงหน้า
วันวันเดียว
ใช่
เราเลยต้องลงมือเองนะฮะนี่คือ
ใช่
อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราหาซื้อมาได้แล้วนี่ดูนี่น้องซื้อเค้กทั้งหมดมาทุกคนดูนี่
นี่แหละที่กินได้จริงๆมีเท่านี้แหละ
จะบอกว่าเราประชุมกันแบบวุ่นวายมากว่าจะเอายังไงดีคือคุยกันตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้ามันเป็นคลิปที่โคตรยากและ
ยากมาก
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอารถอะไรตอนแรกจะเอา MG ไปก๊อฟบอกไม่ได้พี่ต้องเอา ghost car ไปคือไปเซอร์ไพรส์แม่บุ๊ก10 คนน่ะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยทุกคนนี่คือเค้กชั้นแรกของเรานี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือเค้กชั้นแรก
แล้วโฟมเค้กก็ซื้อไม่ทันจริงๆอะเวลาเขาตัดเค้กกันนะมันจะตัดแค่ข้างบนไอ้ชั้น6
คืออยู่
ชั้นน่ะคือโฟม
ไม่เขาตัดกันข้างล่างข้างบนอ่ะคือโฟมแต่เราสลับไง
ซึ่งอันนี้คือถาดเค้กเก่าของทัพทีมตอนนั้นนะคุณเซอร์ไพรส์ป่ะเค้กใหญ่มากเราทำกันเอง
เดี๋ยวเราทำความสะอาดเนาะ เซอร์ไพรส์สวยนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะแบบเป็นขนมปังมันอาจจะแบบไม่ใช่เค้กจริงๆแต่ว่ามันสวยแล้วมันถ่ายรูปสวยมากเรามาปฏิบัติการกันมาเริ่มเลยเดี๋ยวผมตัดโฟมก่อนเลยชั้นแรกเราก็จะเอาแบบใหญ่กว้างที่สุดใช่ปะชั้นแรกว้าบวงเวียนส่วนตัววงเวียนข้อศอกเคยเห็นปะ
ได้ไหม ได้อยู่นะ เอา1/3พอฐานแรกคุณเพราะฐานบนเราเล็กมาก
ไม่เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ที่แน่เมื่อกี้มู่หลานกลัวโฟม พอได้ยินเสียงโฟมวิ่งเลย
เฮ้ยดูมันข้างหลังตอนนี้กำลังหาวงเวียนมันต้องใหญ่ประมาณฝั่งนี้เบสใช่ปะมันได้เท่านี้เพราะว่าถ้าวงกลมอะทุกคนมันได้แค่นี้กว้างคูณยาวเท่านี้ตัดมันได้แค่ตรงประมาณนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะทุกคนต่อไงแล้วก็ต่อโฟมไงต่อไปอีกนิดนึงให้มันเป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้นเลิศหรือไม่เราก็ต่อข้างๆอีกนิดนึงแบบครึ่งวงกลมมาต่อปีกข้างๆ
ไม่ เอาเล็กเล็กลงมาให้มันพอกับขนาดนี้
มันจะไม่อลังการ
คุณยอดหลอนเท่านี้ได้กับแผ่นเดียวเองใจเย็น นี่หน้ากลมสองอันเลยนะ
กะจะเอาอลังการทุกคนดูยอดบนเลิศเลิศเลิศ
ปกติเค้ก 7ชั้นเท่าไหร่นะถ้าสมมติเราสั่งเองอะแบบงานวันเกิด
เดี๋ยวผมลอง โอ้เป็นหมื่นค่ะ
ตอนแรกอะผมจะเอาทุกคนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องใช้เวลาในการทำมันไม่ทันคือแม่บุ๊กแกเพิ่งพูดมาไงว่าอยากได้เค้ก7ชั้นนี่คือความพยายามของพวกเราที่มอบให้แม่บุ๊กนะฮะ
เกิน
ได้ไหมพอไหม
เกิน
ได้เลยจ้ะ
ประมาณนี้ ไม่ขีดลงไปเลยอ่ะ
เป็นตัวดูดฝุ่นนะ
ขั้นตอนแรกทุกคนช่วยกันตัดโฟมนะเพื่อจะประกอบเค้กนะฮะทุกคนนะมันก็กลมแล้วนะมันก็แอบกลมอยู่นะ
แอบโกงออกมาเลย
ผมรู้แล้วว่าหน้าที่ผมคืออะไรดูดฝุ่น
ดี
สร้างประวัติศาสตร์
นี่เดี๋ยวเซอร์ไพรส์แม่บุ๊กเสร็จเดี๋ยวพาไปตลาดกรุงธนกินล็อบสเตอร์
โอ้
แล้วค่ะกว่าจะเสร็จ
มีคนไม่อยากจ่ายตังค์
ไปไม่ทันอะไรทั้งนั้นบอกเลยตอนนี้กี่โมงแล้วทุ่มหนึ่ง 5 โมง
คือ ถึงบ้านเฮียบาส 3 ทุ่มอ่ะ
ปิดทุ่มหนึ่ง
พี่เอกพูดอ่ะ
ถ้าเราอยากไปเราต้องไปกลางวัน
ต้องบอกแม่บุ๊กว่าหนูไปก่อนละ ไปกินก่อน
แม่บุ๊คให้ปังปังไปละ มาทุกคนใช้ครีมแบบสำเร็จรูปเพื่อหวังให้มันสำเร็จง่ายขึ้นนะคะ อ๋อมันเป็นสีขาวๆอยู่แล้วคุณอันเนี้ย ทุกคนแก๊งนี้จะบอกว่าไม่มีใครทำเบเกอรี่เป็นเลยนะคะอาจารย์มั่วทั้งนั้นบอกก่อน
อุ้ยมีความสวยงามมากเป็น layer ที่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ นี่มาดูคุณมาดูก่อนคุณมาเททิ้งตรงนี้เลย
ไหนคุณ
คุณดูอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเค้กแนวสไตล์เกาหลีไง
ใช่
เห็นว่าเกาหลีเขาชอบทำเค้กแบบไม่เท่า แบบนี้
อันนี้คือไม่ใช่ความพลาดมันคือความตั้งใจนะคะอันนี้ทั้งหมดก็คือความตั้งใจของเราทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อุ้ยแบบนี้ตีง่ายนะรอบที่แล้วไม่เอาแบบนี้ของทับทิมอะรอบที่แล้วคือมันเหมือนน้ำขาวๆนะฮะปั่นอยู่นั่นแหละ
อันนี้เป็นเนื้อแข็งนี่
มันผสมเนยมันผสมเนย
คุณลองจับเนื้อแล้วกินเลยดูดิ
มันผสมเนยนะ
เค็ม
จริงเหรอ
จืด
จืดเค็มนะคุณจะเลี่ยนเกินหรือเปล่ามัน
พูดเหมือนกินเทียนเลยอะ
ทำไม คือเราต้องอ่านเว้ยเราควรอ่านนิดนึง เวลามาอ่านกันสักหน่อยคือมันมีแต่แบบจืดๆเค็มๆเลยอ่ะทุกคนใช่ผมว่าน่าจะต้องใส่น้ำตาลนะน้ำตาลอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรสูตรเราไม่มีผิดมีถูกพี่ทีมการทำอาหารไม่มีคำว่า
มีแต่อร่อยกับแม่
ใช่มีแต่อร่อยกับไม่อร่อย
เขาบอกว่าใช่ต้องใส่ไอซิ่งเพราะว่ามันน่าจะแบบไม่ละลายคุณ
ไม่คนที่ร้านเขาไม่พูดเลยว่าต้องผสมอะไรบ้างเขาบอกอันนี้ได้เลยขึ้นรูปได้เลย
จริงเหรอ ขึ้นรูปได้แต่ไม่มีรสชาติน้ำตาลไอซิ่งที่ร่อนแล้วด้วยนะแปลว่าต้องละเอียดจัดแล้วก็ซอสที่นี่ก็คืออันนี้200 กรัมแล้วก็อะไรอ่ะเขาต้องใส่นมเข้าไปด้วย ตอนนี้แย่มากนะคะทุกคนคือเราไม่มีทั้งน้ำตาลไอซิ่งไม่มีกลิ่นวานิลลาไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ครีมเค้กเปล่าๆแล้วก็แบบเค็มๆแล้วก็เลี่ยนๆเลยตอนเนี้ย
เอายังไงคะพี่เอกจะตั้งเค้กยังไงไหนคุณทีถีบออกมา
เอาตรงเหรอ
ตรง
เอา <laughs> ครีเอทีฟมากมั้ง
ความรักอย่าเอียงไปเอียงมา
แม่นิ้ว
ต้องมั่นคงและตรงเพราะว่าเฮียเป็นคนตรงๆกับแม่บุ๊กเป็นคนรักเดียวใจเดียวเราเลยต้องแบบตรงๆ
กลางยัง
เสียบเลยค่ะ นี่เราทำได้ไงอะคุณเก่งคุณเก่งเหมือนกันเนี่ย โอเค สุดยอด
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองโทรสอบถามว่าวันนี้เฮียบาสไปไหนบ้างนะเราจะโทรแกล้งกัน
ใช่แกล้งพานุบอกว่าอยู่หน้าบ้านแล้วเฮียมารับหน่อยอย่างนี้เลยนะพอรับสาย เฮียโทรศัพท์บ้านเฮียไม่มีต้นไม้ เอาแค่ฟ้า
ปัญหาคือเฮียจะรับไหม
เฮียเหมือนทำงานอยู่เลยเมื่อกี้แม่มาเพิ่งถ่ายลงว่าถ่ายงานถ่ายกินอะไรสักอย่าง
เหรอ เฮียได้จากเราไปแล้วครับทุกคนเฮียไม่รับ
สงสัยถ่ายคลิปอยู่ทุกคนไม่เป็นไรนะคะตอนนี้วัตถุดิบเรามาพอดีเดี๋ยวเราไปตีเค้กกันก่อน
เดี๋ยวลองอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันทุกคน
มาทุกคนเราได้วัตถุดิบมาเพิ่มแล้วนะคะก็มีนมนะทุกคนแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองตีกันเราจะลองตีกัน
มาเหอะ
นี่มีอะไรจะบอกตี story นิดหนึ่ง
ว่า
รอบแรกเราไปซื้อกัน3คนใช่ปะแล้วเราก็ก่อกวนไปเยอะมากซื้ออย่างนู้นถามอย่างนี้เขาก็บอก
อย่าบอกนะโดนลุม
ไม่ใช่รอบนี้ไปซื้อแล้วบอกว่าพี่ครับเมื่อกี้หนูลืมซื้อแล้วก็เขาพูดกับหนูว่าอะไรอ๋อลืมบอก
โอ้ลืมบอกอะไรอ่ะซื้อมาแล้วอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้จากที่ ChatGPT บอกมานะคะ
ครับ
คือ
เราจะใส่นมแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งแต่ไม่รู้ปริมาณ
อ๋ออ๋อ
ใช่เราจะเป็นแบบแต่เรา
เฮ้ยเรามีที่ตวง
อ๋อ
จะเป็นแบบกะงั้นเอางี้ผมรู้แล้วเราทำไงดีเติมไปชิมไป
อ๋อ
โอเค
ใช่
หวานเกินเติมครีมจืดเกินเติมน้ำตาล
น้ำตาลไอซิ่งอ่ะใส่เรื่อยๆจนกว่าจะตีจนฟูเขาบอก
โอเคแล้วนมอ่ะแล้วนมอ่ะ
นมก็แล้วแต่เรากะ
อ๋อ
อันนี้นึงพออ่ะเพราะว่าคิดว่าถ้านมเยอะก็อาจจะขึ้นยาก
ตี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 
พอยัง story อันนี้ต่อ
โอเคโอเค
ที่มา story อันนี้ต่อ นี่อันนี้ตั้งอยู่ที่เชลฟ์แล้วเบสดูคีดู
ครีมเอาไหนดีอะพอไหมอะ
เฮ้ยทุกคนอันนี้เชอร์รี่นี่มันอร่อยนะเอาไหมเบสช่วยคิดหน่อยเฟิร์นเร็วเอาไม่เอา
ซื้อเลย
คือมีเสียงในหัวแล้วไม่ใช่เป็นซื้อแบบนี้ด้วยนะซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
เอาเลย
คือในใจแกซื้อเหอะ
ขอยืมมือถือสั่งไก่จิรพันธ์หน่อยดิ
ฮะ
โอ้ ยกำลังหิวเลยพี่เอกสั่งเผื่อด้วย
พอดีเลย
มา
40 ไม้
อ่ะจัดมา
เราจะใส่ไอซิ่งเข้าไปนะทุกคน
มัน
เราเริ่มทำบ้าบ้าบอๆแล้วอันตอนนี้
ตอนนี้นะครับผมจะสั่งอาหารมาให้น้องๆกินกันนะครับเพราะว่าหิวไม่พอแถมไปบ้านเฮียตอนนี้น่าจะถึง
ก็บ้าอยู่นะ
2-3 ทุ่มจริง
นี่ตะแกรงร่อนปะ
มี
20 ไม้พอ
เดี๋ยวใส่นมเดี๋ยวร่อนนี่ โอเคได้ลอง
แต่
ใช่เรา น่าจะต้องแบบค่อยๆอ่ะทุกคน
โอ้
อุ้ยนี่ไงขึ้นเลย
ผมว่าเราใส่หนูไม่เคยเห็นใครเขาทำเค้กที่เป็นน้ำอย่างนี้เลยอะ
ใช่ปะคุณหรือว่าเราจะเทนมออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
มา
ไม่ใส่ครีมอีกห่อนึง
ใส่
ใช่เครื่องทำเยอะเดี๋ยวไม่พอ
ใช่เหรอ
ครึ่งห่อครึ่งห่อ
เพราะว่าครีมแค่นี้มันไม่พออยู่แล้วทุกคน
ใช่ไม่พออยู่แล้ว
รู้สึกว่ามันมีอนาคตมากกว่าที่ผมทำให้คุณน่ะ
มันยังแข็งอยู่อะใช่ป่ะหรือมันต้องแข็งวะ
มันต้อง
อะ
ต้อง
นุ่ม
ไอซิ่งมา
นุ่มต้องนุ่ม
นุ่มนุ่มนิดนึง
ถ้างั้นต้องไอซิ่ง
ทุกจ้าทุกจ้า
อันนี้ไอซิ่งจริงเหรอ
ถูก
ผมว่าหวานๆไปเลยไม่ได้หรอกอ่ะไป นี่แหละ
เบิร์น
เฮ้ยก็ได้อยู่นะเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ใส่น้ำอีกนึงไหม
เก่งมาก
ใส่น้ำอีกนึงไหม
ใช่ไหมไหนลองไหมลองใส่น้ำไหม
นมไม่เสียไม่เอาดัน
แอบใส่
เอา
นี่แหละ
ใครโทรมารับโทรศัพท์หน่อย
โอ้ยคุณ
พอไหม
หวานขึ้นแต่ก็จืดเหมือนเดิม
แต่ก็ยังจืดอยู่เอาอีกเอาทุกอย่างใส่ไปแต่มันไม่หวานพอสำหรับครีมเค้กใช่ป่ะ
ไอซิ่งเหรอไหม
ไม่หวานครีมเค้กคือต้องหวานแบบหวานเลยอะ
ใช่เหรอ
หวานแบบกินไปแล้ว
ใช่แล้วแบบ
ขาเบี้ยวเลยอะกินปุ๊บขาเบี้ยวเลย
ตา กินแล้วตาเหล่อะ
ลองให้เบสกินดูดิว่าหวานยัง
เหล่เลยอะ
ยังไม่หวาน ไม่หวาน
เฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ยหวานขึ้นเฮ้ยเหมือนครีมเค้กแล้วเนี่ยเฮ้ยเหมือนครีมเค้กแล้ว
เติม
เฮ้ยเหมือนจริง
เหมือนครีมเค้กแล้ว
เฮ้ยคุณเหมือนเลยเรามาทำอะไร
เดี๋ยวลืมใส่กลิ่นวานิลา
อันนี้ประสบความสำเร็จนี่ผ่าน
3หยดอะ
สี่หยดตรงนี้
โอเค
เฮ้ยหอมแล้ว
โอเค
มีเป็น ASMR ไหมอยากฟัง
นี่แหละเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วอันเนี้ยลองปาดก่อนได้ไหม
คำคอจังแล้วนี่ค่ะเก็บครีมนี้
เฮ้ยคุณผมว่ามันเริ่มได้แล้ว
แพร
โบมาปึ๊บเฮ้ยเหมือนป่ะเหมือนป่ะ
เอ้ยเอือ
เหมือนป่ะเหมือนป่ะเหมือนอะไร
เอือน
ทำไม่เป็นนะทุกคน
คืออย่าว่ากันนะคะ
อย่าคาดหวังอะไร
เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตเค้กที่ปาดแบบไม่ตั้งใจนะ
ใช่ก็แบบนี้
มันดูแบบมีสไตล์
กันก็ได้แล้วนะ
ก็ได้แล้วเนี่ย
ใช่
คุณทับทิมตอนนี้คุณทำอะไรกำลังจะทำครีมเค้กที่มันกินได้จริงๆแล้วรอบนี้อันนี้มันก็กินได้นะแต่ว่าแบบว่ามันหนักมากๆทุกคนมันแบบว่าไม่ดีต่อร่างกายมากๆเลย <laughs> มันคือไขมันก้อนตอนเนี้ย
มือเลอะจริงเลอะมา
ลบลบ ไอ้อะไรเนี่ย
มันไม่สวยตรงไหน
มาดูก่อนมาดู เป็นไฟทอดมากอันนี้ มันทอด
อะไรนี่สวยนี่เนี่ยสวยเนี่ยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ทีมคุณภาพ
เนี่ยแบบเร็วเนี่ยเห็นเปล่า
โอเคครับทุกคนเค้กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม บอกเลยว่าเป็นฝีมือทุกคนผมแค่มาปักเลข7ไปพิธีคุณทับทิมผมว่าคุณปักดีกว่าคุณทำมาตั้งเยอะผมไม่อยากแย่งผลงานคุณ
เออ
เย้ เซเว่นเส้น
อุ้ยดูดี
สวยไหมอะทุกคนมันก็ได้ประมาณนี้ทุกคนทำไม่เป็น
สวย
ขั้นตอนต่อไปการเคลียร์และการเคลื่อนย้ายเฮ้ยมันจะไปได้ยังไงอะก็เบรกทีอันข้างบนก็
ไหน
ไปข้างหน้าแล้ว
ลองซ้อมเบรกลองซ้อมเบรก
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยแข็งแรง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถ ghost car แล้วไปเซอร์ไพรส์แม่บุ๊กกัน let's go เฮียอยู่ไหนเฮียจะยิ้มออกเฮีย
ทำไมอ่ะเครียดจริงเครียดทั้งวันเลยหน้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮียกำลังจะมีความสุข
ทำไมอ่ะ
เฮียอยู่ไหนเนี่ย
เฮียเพิ่งนวดเสร็จ
โอเค เดี๋ยวผมโทรไปเฮีย
เอ้าทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมลงไปฉี่แป๊บนึง
แล้วไปไหนเนี่ย
กลับบ้านนะกลับบ้าน
อะไรกลับบ้าน
กลับบ้านตัวเองไอเฮียไปถ่าย ghost car มาวันนี้
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวผมโทรหาขอ5ที
ไปไหนอ่ะ
ผมลงไปฉี่แป๊บนึง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมโทรไปเฮียรับด้วยนะ
โอเคโอเค
โอเค คือไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยคือฝั่งนู้นทำจิบก็
ไม่ใช่คือเมื่อกี้เขาพูดกับแม่บุ๊กไว้แล้วแบบว่าเราไปถ่าย ghost car แล้วตอนนี้กำลังกลับบ้านอะไรอย่างงี้
นี่เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกัน
ใช่
แล้วอันนี้คือเรา
ไม่แล้วพี่เอกเนียนเลยพี่เอกเราพูดแล้วฉันแล้วนะมา แบบกำลังกลับบ้าน
โอเคครับเมื่อกี้เหมือนเฮียบาสเลี้ยวเข้าไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรานะจะเข้าไปหาเฮียบาสกันเราถือเค้กไปเลย
เดี๋ยวเค้กนี้เอาลงยากมากก๊อฟมาต้องพับ
ต้องข้างในข้างใน
ไอ้ก๊อฟรับไอ้ก๊อฟรับ
อย่าเพิ่ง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  อุ้ยเอาจริงแน่
เอาจริงแน่จริงดิ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเซอร์ไพรส์เฮียนะปะทำตั้งแต่บ่าย 2อ่ะ
พี่มันแข็งแรงมากนะพี่เห็นยัง ก๊อฟโชว์1 2 3
สรุปละลาย ไม่ซ่อมตรงนี้
กดเลยไหมกดเลยไหม มีคนเปิดหน้าต่างเขามองมาอยู่เว้ยมีคนเปิดหน้าต่างดูนะครับต้องอยู่
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว อันนี้สวัสดีค่ะ
ขอแม่บุ๊คด้วยได้ไหม
ขอแม่บุ๊คด้วยได้ไหม ต้องมีแม่บุ๊คด้วยนะครับมาแล้วมาแล้วเชิญนะเชิญนะนี่เขานอนกันแล้วนะฮะ
ไม่แล้วดูหน้าเฮียก่อนตอนเนี้ย
เฮียมาเดี๋ยวมา
อะไรมีอะไร
เดี๋ยวมาหันไปฝั่งนู้นหันไปฝั่งนู้น
หันไปฝั่งนู้นกับแม่บุ๊คค่อยหันมาเดี๋ยวค่อยหันมาหันไปฝั่งนู้น
ตั้งแต่รู้จักเอกชีวิตเฮียก็เปลี่ยนไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยคือระแวงออดมากเลยคือไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหน
เฮีย
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เฮียหันไปดูดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอ๊ะ
เค้ก7ชั้น เนี่ย
แม่บุ๊คพูดไว้
ทำตั้งแต่บ่าย 2
จริงปะเนี่ย
จริง6-7 ชั่วโมง
จะร้องไห้แล้วนี่ จะร้องไห้แล้วอ่ะ
คลิปวันนี้ไม่มีถ่ายผีคลิปนี้ทำเพื่อเฮียกับแม่บุ๊ค7ชั้นนะฮะ
โอ้เอก
ประชุมกัน2ชั่วโมงว่าจะทำยังไงทำเองหมดนะครับ
โอ้โห thank you
ทำเองกับมือครับ
อยู่หน้าเฮียด้วยตอนนี้แล้วคืออะไรป่ะบุ๊กอะพูดกับทับทิมกับเอกเมื่อวานแค่พูดเล่นๆว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ครบรอบนะทำเค้ก7ชั้นกันสิ
แล้วสิ่งสำคัญคือผมพูดกับในคลิปว่าทุกคนคือแม่บุ๊กอะเพิ่งบอกวัน2วันตอนแรกอะกะจะสั่งซื้อให้ไม่มีร้านไหนรับทำเพราะเขาบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
ไม่อย่าบอกว่านี่ทำเองอะ
ทำเอง
ทำยังไงวะ สุดยอดถือว่าต้องบอกเลยว่าเนี่ยคือเขาเรียกมิตรแท้ที่ดี จริงๆอยู่กันมากี่ปีเนี่ยไม่มีวันไหนเลยที่แบบไม่มีความสุข และเนี่ยก็ชอบทำอะไรแบบเนี้ย เนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะจะเป็นวันครบรอบ7ปีที่แต่งงานแล้วมาสภาพหน้าแบบเนี้ยคิดว่าอายไหม
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หาย
กลับเป็นปกติภายใน1อาทิตย์
มันไม่ได้น่าเกลียดเฮียมันก็เหมือนคนทำเลเซอร์มาปกติ
แต่เฮียดีใจมากๆเลยนะอันนี้จริง
แล้วบุ๊คเข้าห้องน้ำอยู่เฮียหน้าตาตื่นมามีคนวิ่งมีคนมากดออดหน้าบ้านโอ้เอ้าไม่ได้ปิดประตูเหรอเพราะเฮียเพิ่งกลับเข้ามา
ใช่
บอกว่าปิดแล้วไงเอาแล้วไม่ดูกล้องเหรอว่าใครมา
แล้วเฮียเปิดมาไม่เห็นตอนแรกไม่เห็นไม่เห็นรถไม่เห็นรถแต่เห็นหมวก
ก็ดูกล้องสิอะไรเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าธนินใส่แว่น มันเห็นแค่เนี้ย
แล้วสักพักไอเอกไอเอกไอเอก
มันเอาอีกแล้ว อันนี้เฮียขอเลยได้ใช่ป่ะ
ได้ครับอันนี้เอามาให้เฮียเลยเฮียรู้ไหมนา MG ไม่ได้ต้องมาโค้ดคาแล้วต้องไปจอดตรงนู้นน้องๆทำแต่บ่าย 2ไม่กินข้าวกันเลย
มาสั่งข้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินเดี๋ยวพวกเฮียก็พักกับผมไปกินแถวนี้กัน
กูจะซึ้งแบบ
โฟมเต็มบ้าน
เลยเหรอคะ
ข้างในคือโฟม
แต่ว่าแบบมีเค้กแค่
โฟมแต่โฟมอันนี้คือพวกหนูตัดเองนะ
คือทำทั้งคณะ Epic Time เลยเหรอ
ทำกัน10 กว่าคน
จะร้องไห้ ซึ้งมากๆเอ้ยจริงๆเนี่ย
ปีหน้าขอ8 ชั้นเหรอ
ไปพูดเล่นๆกับเขาแล้วเขาก็เอาจริงอ่ะแล้วรามอินทราบางบอนไม่ได้ใกล้ๆนะก็แบกกันมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเฮียซื้อโคมฮาร์ดให้
เฮ้ย
ไปเลือกมา
อันนี้ผลพลอยได้ป่ะ
ปฏิเสธก่อนปฏิเสธหน่อย
ได้ฮะ
พี่เอกไม่ทำอะไรเลยนอกจากดูดฝุ่น
จริงป่ะคืออันนี้คือไม่ทำไปเลย
จริง
ไม่มีฝีมือเอก
มีปักเจ็ดไงปักเจ็ด
ปักเจ็ดอ๋อ เฮียถ้าผมทำอ่ะมันออกมาไม่สวยอย่างน้อยผมทำความสะอาดบ้านคือแม่บุ๊กบ้านผมยังพูดเลยถ้ามึงไปทำในบ้านแม่บุ๊กนะกูว่าได้เลิกคบกัน
ใช่
โดนจัด
โฟมฟิวอยู่เงี้ย
มาดูดิเนี่ยดูว่าทำเนี่ยไปพูดทำไมอ่ะว่าหลังอ่ะแก๊งเนี่ยคือพูดอะไรไม่ได้พูดแล้วเขาทำจริงและนี่เขารู้จักนิสัยแม่บุ๊กดีจริงๆนะมึงลองไปเป่าในบ้านแม่มึงเลิกคบกันเนี่ย อันนี้คือขอบคุณผ่านกล้องเลยอันนี้ต้องขอบคุณแบบขอบคุณเอกขอบคุณ Epic Time ขอบคุณทุกคนเลยอันนี้จากใจเลยนะแบบไม่คิดว่าจะทำมาให้
ตั้งใจทำเพื่อเรา
ตั้งใจเลยทุกรายละเอียดทุกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำเล่นๆนะเว้ย
ด้วยกันประดับ
พาน้องไปกินข้าวเลย
ใช่เดี๋ยวพาไป
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เดี๋ยว
เฮียอยากพัก
ไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นเฮียพักมาเยอะแล้วแล้วเนี่ยมาแบกกันอยู่หน้าบ้าน
ไม่อยากไปวาง
เดี๋ยวขอให้พี่ทิมปิดคลิปแป๊บนึง
อุ้ย
จุ๊บไปไหนเฉยจุ๊บ
อุ้ยอะไรข้างหลังวันนี้สำเร็จนะคะทุกคนเซอร์ไพรส์เฮียกับแม่บุ๊กสำเร็จค่ะแต่เสียดายบีบีไม่ได้มาเห็นเพราะว่าบีบีหลับไปแล้วแต่ไม่เป็นไร
เห็นนี่กรี๊ดเลย
เดี๋ยวรอดูใน TikTok เฮีย
เดี๋ยวรอ
จะเป็นยังไง
ที่สุดขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจขอบคุณทุกคนเลยรู้ว่าเหนื่อยกันมากเลยกว่าจะ7 ชั้นแบบนี้
ให้ทุกคนร่วมกันอวยพรเฮียกับแม่บุ๊กนะคะก็ anniversary 7 ปีแล้วทุกคนยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็ให้ทุกคนร่วมอวยพรคู่นี้ด้วยขอให้คู่นี้มี7 ปีแบบนี้เหมือนเฮียจริงๆคู่นี้ยังไงก็ต้องแต่งเฮียบอกเลยต้องมีลูกด้วยกัน
ปิดเลย
โอเคฮะทุกคนก็อย่าลืมไปดูช่อง BB Memory นะทุกคนนะก็ดู Epic Time ด้วย Timmy Time นะครับทุกคน
ครอบครัวที่กำลังอะไร
มาดีนะฮะ วันนี้
ก็พูดแปลกๆนะ กำลังมาไม่หลับไม่นอนกันหรอถุงแป้งต้องกลับไปหาใครก็ไม่รู้ใน TikTok อะ ใน TikTok ที่เขายืนเต้นกันอยู่
เต้นยังไงเต้นยังไง
ถุงแป้งทางนี้ ไปดู
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย